ค่ะ อันนี้จะเป็นช่วง 6 กันยายนนะคะ อากาศลมเย็นสบายมากเลยค่ะ อากาศช่วงเช้านะคะ นี่ค่ะ มีดอกเต็มเลยค่ะ นี้จะเป็นวันที่ 14 กันยาค่ะ เราก็มาทำการตกแต่งตัดตัวที่เป็น ก็จะตัดใบที่แก่ๆออกไปนะคะทำให้ต้นนะคะ ดอกผลนะคะจะโตเร็วค่ะ เก็บกินได้นานค่ะ ค่ะก็ฟังเสียงนกเพลินๆไปด้วยนะคะ ตอนเช้านี่ร้องไพเราะกันเลยค่ะ แล้วก็ตัดตกแต่งไปเรื่อยๆค่ะ ใบแก่ๆนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ เวลาตัดก็เล็งดีๆนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดตัวใบอ่อนค่ะ นี่ค่ะ มาดูนะคะ นี่ค่ะ ใบแก่ก็ยังมีอยู่ด้วยนะคะ ก็พยายามตัดออก ค้างถั่วค่ะ ไม้หมด เอาเศษไม้ที่บ้านมาทำแทนค่ะ ก็จะเล็กๆประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใครมีอุปกรณ์แค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อประหยัดไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ กินได้หลายรอบแล้วนะคะ ต้นนี้ สวยๆเลยค่ะ ตรวจสอบตัวคางค่ะ ต้องซ่อมนิดหน่อยค่ะ ซ่อมเสร็จก็ถั่วพูเขาก็จะได้เลื้อยไปตามเรื่อยๆอะค่ะ วัสดุนะคะ ถ้าเกิดเรามีเชือกฟางก็ใช้เชือกฟางได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเชือกเอ็นสายเบ็ดนะคะ ไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาทำค้างถั่วเลยค่ะ ค่ะ ก็พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บถั่วพูกันนะคะ มาดูผลผลิตถั่วพูกันได้เลยค่ะ ว่าจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ฝักนี้เหมือนไม่อยากให้เด็ดกินเลยค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะ ได้พอกินค่ะ นี่นะคะ อ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ ปุ๋ยที่ใช้นะคะจะเป็นปุ๋ยขี้ตั๊กแตนนะคะ ไม่ได้ซื้อค่ะ เลี้ยงตั๊กแตนเอาไว้ก็ใช้ปุ๋ยตั๊กแตนมาใส่เขาเลยค่ะ ก็จะโตอย่างที่เห็นเลยค่ะ นี่ เยอะเลยค่ะ กินอร่อยเลยค่ะ กินอร่อยอร่อยเลยนะคะ โอ้ยข้างใต้อีก แล้วก็นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ถั่วพูค่ะ มีทานได้อีกหนึ่งมื้อเลยค่ะ โอ๊ย ได้ดูถั่วพูลูก โอ้ รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ดกมาก เห็นไหม นู่นมันพันไปถึงนู่นเลย ดูดิมันพันไปถึงนู่นเลย นี่เห็นไหมเต็มเลย เอด้าอยากกินเหรอ เดี๋ยวแม่แกะให้ ปลอดสารพิษกินได้ค่ะ เอด้าอยากกินเหรอคะ โอเค แม่แกะให้ อันนี้ผักปลอดสารผักสารผักเนี่ย <laughs> ผักปลอดสารพิษกินได้ค่ะ เดี๋ยวดึงก่อนดึงไม่ทันดึงก่อนดึง ปึ้งแนวฮะ
ต้นไม้มีอะไรอ่ะ ต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้ก็ถั่วพูไงลูกนี่แม่
ตรงนี้ด้วย
เด็ดให้แล้ว กินอันเดียวก่อนได้ไหมอ่ะ
ใช่
โอ้ยดกมากเลยค่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนนะว้าวของโปรดใคร เดี๋ยวนะนี่แน่โอ้นี่โอ้โหเต็มเลยลูก นี่ขึ้นรอบที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวแม่แกะให้แป๊บนึง
อยากกินอ่ะ เขียนอะไร
เยอะมากถั่วพูไงคะ
แผ่นดิน
นี่กำลังแตกยอด
เป็นดิน ข้างล่าง
อยากกินโอเคเดี๋ยวพาไปกินหนูจะกินใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงแม่แกะให้ก่อน เดี๋ยวนะ ไปเดินไปก่อนเดินไปก่อนเดินไปฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไป จะแกะกินใช่ไหม อือฮึ เดี๋ยวให้ย่าดาล้างให้หน่อยนึง จะกินใช่ไหมเดี๋ยวล้างแป๊บนึง เดี๋ยวให้ย่าดาล้างให้ก่อนดีกว่า ป้าล้างถั่วพูให้หน่อย เอด้ามันนี่เร็ว <laughs> มันมีหลายอันเอด้าบอกเอด้าจะกินก่อน ใช่ค่ะ ให้ย่าดาล้างให้ก่อนเนาะโอเคโอเค รอก่อนนะ โอเค <laughs> ชอบโอเคอย่างนี้
โอเค
มีน้ำพริกไหม อ๋อวันนี้ไม่มีน้ำพริกอย่าเพิ่งเก็บค่อยเก็บอ่ะกิน พรุ่งนี้เก็บได้จ้ะเพราะว่ามันยังอ่อนอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินได้ละไหนมาดูสิ ใครกัดกิน กินเลยค่ะ <laughs> ชอบกินเมื่อวานกินไปตั้งสอง อ่ะอ้ำไป อ้ำโชว์สิ โอ้จุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับไปเดินมาแม่พาเดินเล่นก่อน นะ โอ้โห ระวังค่อยๆเคี้ยวนะเดี๋ยวระวังติดคอนะลูก ยืนอยู่ตรงนี้แหละ อร่อยไหม ดูลมลมเย็น
ต้นไม้นู้นทำไมอ่ะ
ต้นไม้นู้นเป็นอะไรอะลมเย็นแล้วตอนนี้
ทำไมร้อนอ่ะ
อ๋อแดดไงฝั่งนู้นมันแดดไงอันนี้เราอยู่ในร่ม อร่อยเลยนะ ถั่วพูหวานไหม หวาน แซ่บเลยนะ หวานอร่อยกรอบด้วย ขอกินเองอีกต่างหากถั่วพู <laughs> กินให้หมดเลยไหมเนี่ย เคี้ยวแงบๆ แมงวันตอม
ปลูกยังได้ไม่เยอะเลย ช่วงนี้ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกเลย ผักขึ้นรา เยอะตกทุกวันเลยฝนใช่ไหมลูก มันก็ยังเคี้ยวอยู่ โอ้โห อร่อยเลยอะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ กินจริงๆหรือเปล่าเนี่ยฮะ เคี้ยวเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวนะ เฮ้ย <laughs> กินดีๆ ไหนเดี๋ยวดูสิ ใกล้หมดหรือยัง <laughs> ห้อยหรือขี้หรือแก โอ้โห แทะ กัดดีๆ อะไรนี่ขี้เล่นอย่างเงี้ย ผักชีลาวกับผักชีต้นใหญ่แล้ว ปลูกไว้กินเล็กๆน้อยๆ บางอย่างก็ไม่ต้องซื้อนะลูกเนาะ นู่น กวางตุ้ง โดนแมลงกินนิดหน่อย แต่ก็เก็บกินได้หลายแล้ว นี่เหลืออยู่ประมาณ4ต้น ยังไม่ได้ทำเพิ่ม อิ่มยัง
ยัง
เอ้า เหยียบผักแม่นั่นน่ะ ถอยไปเร็ว เหยียบผักแม่นะ ไป เดินไปตรงร่มลูก เสียงนกได้ยินไหม นกอะไรนะ เอด้าว่าเป็นนกอะไร เสียงนกอะไรเนาะ พาเอด้ามาเดินเล่นนะ แต่ตรงนี้แดดอยู่เลยอะ เสียงนกอะไรนะ แม่ไม่รู้จักชื่อเลยอะ เอด้ารู้จักไหม ไม่รู้
พ่อรู้ไหม
นั่นน่ะสิ พ่อรู้ไหมนะ ต้องถามพ่อ ใช่ไหม เคี้ยวก่อน เคี้ยวดีๆ แม่เอานี่ออก เดี๋ยวเอา
อะไร
นี่ออกให้ โอเค กินได้
ไม่เห็นนกเลยอ่ะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงนกอะไร
พี่ถามต้องพี่ถามพ่อดิ
โอ้ยไปถามพ่อเลยเหรอ โอเคโอเค เดี๋ยวลองไปถามพ่อดูเนาะว่าเป็นนกอะไรใช่ไหม สวยไหมเนี่ยต้นไม้ต้นนี้สวยไหม สวยไหมคะ ต้นก้ามปู อายุจะ100 ปีแล้วต้นก้ามปูต้นเนี้ย
มีชมพูด้วยนะ
ใช่มีชมพูด้วยนี่ไงต้นชมพูเล็กๆอยู่ตรงนู้นเล็กๆเห็นไหมนี่ต้นชมพู่ ตอนนั้นชมพู่ดกมาก มีแมลงวันมันมากินเนาะลืมเอาไปห่อมันเลยต้องตัดทิ้งหมดเลยเหลือแค่นี้ อร่อยเลยเนาะชมพู่เนาะที่ด้ากินน่ะ ด้ากินได้ทั้ง 2-3 รอบจนแมลงวันมา <laughs> ชะล่าใจ กินหมดต้นเลยใช่ไหม เคี้ยวเงียบเงียบ <laughs> เคี้ยวเงียบเงียบเดินตามแม่มาทำไมเนี่ย <laughs> เดินตามไว้ ชื่นชมต้นก้ามปูกันไหม ต้นก้ามปูสวยจังเลย ใต้ต้นก้ามปูนะมีปุ๋ยชั้นดีเลยเป็นปุ๋ยก้ามปู ปลูกต้นไม้สวยเลยอะ โตเร็วด้วย
ย่า
โอ้ย่าทำอะไร ย่าล้างอะไร
สังจาน
โอ้ใช่ ล้างจานเลย กินหมดยังอะ หมดยังอะถั่วพูอะ ยัง เคี้ยวงับงับเอาใส่รองเท้าดีๆแล้ว เดี๋ยวล้มนะลูก ใส่รองเท้าดีเลยเดี๋ยวล้ม ดูสิ นี่ไปดูต้นอันนี้กันเถอะ ต้นมะเขือยาวอ่ะ มันออกเยอะยังไปดูสิ ฝนตกไม่ค่อยได้ไปดูเลยอ่ะไปพาแม่ไปดูหน่อยลูก ไปดูต้นมะเขือยาวกัน เสียงนกเพราะๆอีกแล้ว นี่โอ้นี่ต้นมะเขือยาว อ๋อ พอได้กิน นี่ต้นอะไรเนี่ย นี่ได้เก็บมะเขือไปอีกไหมเนี่ย จะกินเหรอ จะกินอีกเหรอ เอาลูกไหนอะจะกินลูกไหน ลูกไหนเอาลูกไหนอะ ฮะ ลูกนี้เหรอ โอเค เอาลูกนี้นะ โอ๊ยโอเค เดี๋ยวเช็ดก่อน ผักปลอดสารพิษกินได้ ไม่เป็นไร จะกินเหรอ เดี๋ยวแม่เช็ดให้ก่อน อ่ะ ถือ กินทั้งสองมือเลยเหรอ อันนี้ดิต้นมะเขือ ยาวอีกต้นหนึ่ง อ้าวไม่ใช่เหรอ ผิดต้น อันนี้ต้นอะไรจำไม่ได้ หรืออ๋อ เหมือนกัน นี่ไงสีม่วงๆ เหมือนกัน เหมือนกันที่ได้กิน นี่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 ต้นมะเขือยาว นี่ โอ้โหนี่ เห็นไหม มีกี่เอานะ2 3 4 5โอ้ย6แล้วมั้งเนี่ย6เนี่ย เต็มเลยเนี่ย ฝนมันตก ต้นนี้จำไม่ได้ ดูน้ำท่วมนิดนึงด้วยอ่ะ ต้นนี้จำไม่ได้ว่าปลูกต้นอะไร ลืม นี่ก็กินมะเขือ จำชื่อไม่ได้มะเขือม่วง <laughs> ถั่วพู <laughs> เอานี้ออกไหมเนี่ย กินให้หมดก่อนก็ได้ไม่เป็นไร กินแต่ไอ้ที่เป็นสีนะนะสีม่วงๆนะ ไปยัง ยัง <laughs> ไปไหนอะ
ไปแล้ว
ไปเดินเข้าไป เดินเข้าไปร่มๆก่อน มันแดด มานั่งชม นกกัน กินหมดหรือยัง <laughs> นั่งยองๆ <laughs> นั่งยองๆชมนก เมื่อยแล้วเหรอ เมื่อยแล้วเหรอลูก ยังไม่ได้เก็บเลยเมื่อยแล้วเหรอ โอ้ย จะมาช่วยเก็บผักเหรอ เดี๋ยวก่อน โอ้ยจะดึงอันนี้เหรอ ดึงได้ไหม ลองดึงไหมล่ะ หนูดึงได้ไหมล่ะ ดึงได้ไหมคะ ดึงไหม ดึงไหม อ่ะ ดึงแม่สอนดึง เอาเปล่า หืม อะไรนะ ไปเก็บอันนี้ปะ ได้เก็บอันนี้ไหม เก็บ ปะ ไปเก็บ เขาเรียกว่าอะไรนะ มะเขือ ด้าวลูกไหน อ๋อ ลูกนี้เหรอ โอเค ได้แล้ว เอาลูกไหนอีก เอาลูกไหนอีก มีอีกไหมหาดูสิ
นู่นนู่น
นี่ไงลูกนี้
เอาลูกนู้น
นะ เอาลูกนู้น เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก เก็บก่อน มีอีกไหม โอ้ย นี่ลูกใหญ่ๆนะ เดี๋ยวลูกใหญ่มากก็ไม่อร่อย
ลูกนู้นนั่น
เดี๋ยวมันแก่ ไอ้ยะ ไหนอีกอะเอดา
ก็ต้องอยู่เลย
ฝั่งนู้นมีอีกไหม
ลูกหนูไปไหนอ่ะ
วันนี้กินแค่นี้ ได้กินกับน้ำพริก แซ่บๆเลยค่ะ หนึ่งมื้อ จิ้มน้ำพริกค่ะ